สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนการหาผลบวกผลต่างของจำนวนที่อยู่ในรูปกรณฑ์นะคะ ถ้าพูดถึงที่เราเรียนไปคราวที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องรากที่ n ของจำนวนจริง เราไปหารากที่ 3 รากที่ 4 รากที่ 5 กันมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาต่อยอดจากคราวที่แล้ว เป็นการหาผลบวกผลต่างบ้างนะคะทีนี้เราลองดูตัวอย่างที่ 1ถ้าสังเกตดูมันจะเป็นรากที่ 2 หมดเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้เคยเรียนผ่านกันมาแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เริ่มต้นจากโจทย์นะคะ ในโจทย์เนี่ยมันจะมี3 รูท50 ลบรูท32 ลบรูท18 เพราะฉะนั้นตัวเลขที่อยู่ในเครื่องหมายกรณนี้ค่อนข้างมาก เราก็เลยพยายามที่จะถอดค่าของมันดูนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเลขที่อยู่ในเครื่องหมายกรณนั้นมีค่าลดลง จากตัวแรกรูท50 เปลี่ยนเป็น 25 คูณ 2 เพราะนั้นก็แยกออกมาได้เป็นรูท25 กับรูท2นะคะรูท25 ถอดได้เป็น 5 5 คูณ 3 ข้างหน้าก็เป็น 15 รูท2 ตัวถัดมาจากโจทย์คือรูท32 เปลี่ยนเป็นรูท16 คูณ 2 แยกรูทเป็นรูท16 คูณรูท2นะคะ ถอดรูท16 ได้ 4 รูท2 อันสุดท้ายรูท18 ก็คือแยกเป็นรูท9คูณ2นะคะ แยกเป็นรูท9คูณรูท2รูท9ถอดได้เป็น3รูท2พอเรามาถึงบรรทัดที่ 3 ตรงนี้แล้วสังเกตดูว่าจะมีรูท2ติดอยู่ทั้ง 3 ตัวเลย ดังนั้นเราก็เอาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้ารูท2มาบวกลบกันได้เลยนะคะ ก็ได้15ลบ4ลบ3รูท2คำตอบก็คือ8รูท2นั่นเอง ข้อต่อไปตัวอย่างที่ 2จงหาค่าของถ้าสังเกตดูนะคะ โจทย์ข้อนี้ก็ยังคงเป็นรากที่ 2 ทั้งหมดเลยเหมือนกัน ขอแก้ไขโจทย์ข้อนี้นะคะ ตรงขั้นตอนวิธีทำนี้เป็นการบวก เพราะฉะนั้นแก้โจทย์เป็นการบวกหมดเลยนะคะ ลักษณะขั้นตอนการทำก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ ก็พยายามถอดค่ารูท24รูท54รูท96เพื่อให้ค่าที่อยู่ในรูทมันลดน้อยลงนะคะ ก็สังเกตดูเนาะรูท24 เปลี่ยนเป็น4คูณ6นะคะ ก็ถอดออกมาเป็น2รูท6รูท54 เปลี่ยนเป็น 9คูณ6นะคะ เพราะฉะนั้น9คูณ6ก็ถอดออกมาเป็น3รูท6อันสุดท้ายรูท96 เปลี่ยนเป็น16คูณ6นะคะ ก็ถอดออกมาได้4รูท6ถ้านักเรียนไม่เปลี่ยนแบบนี้นักเรียนจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบแบบที่ครูเคยสอนก็ได้นะคะ ก็จะได้คำตอบเหมือนกัน ต่อไปพอมาถึงบรรทัดที่ 3 แล้ว จะเห็นว่าแต่ละตัวติดรูท6หมดเลย ก็เอาตัวเลขที่อยู่ด้านหน้ามาบวกกันได้เลย คำตอบก็คือ9รูท6นั่นเอง นะคะ ตัวอย่างที่ 1 กับตัวอย่างที่ 2 เป็นการทบทวนนะคะ เพราะว่ามันเป็นรากที่2นะคะ เราได้ผ่านมาแล้ว ต่อไปตัวอย่างที่ 3 อันนี้ ให้มา 2 ข้อย่อย ข้อ 1 สังเกตว่าเป็นรากที่ 4 นะคะ ข้อ 2 เป็นรากที่ 3เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำลองมาดูวิธีทำกัน รากที่ 4 ของ 15 คูณรากที่ 4 ของ 6 เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นรากที่ 4 ทั้งคู่แบบนี้เราก็จับตัวเลขที่อยู่ ในรากในเครื่องหมายกรณนั้นมาคูณกันได้เลยนะคะ เราลองพยายามถอดค่าดูนะคะว่าถ้าจะถอดรากที่ 4 มันต้องอาศัยตัวเลขให้ครบ 4 ตัวถึงจะถอดได้ลองแยกตัวประกอบกันดูนะคะ 15 แยกเป็น 3 คูณ 5 6 แยกเป็น 2 คูณ 3 เพราะฉะนั้นสังเกตดูเรามี 2 1 ตัว มี 3 2 ตัว มี 5 1 ตัว เพราะฉะนั้นไม่มีตัวเลขใดที่ ครบ 4 ตัวเลย เราจึงไม่สามารถที่จะถอดรากที่ 4 ได้ ถ้าถอดไม่ได้แล้ว ดังนั้นเราก็เอาตัวเลขที่อยู่ภายในเครื่องหมายกรณตรงนี้มาคูณกันนะคะ พอคูณกันแล้วได้ 90 ดังนั้นเราก็เลยตอบว่ารากที่ 4 ของ 90 เป็นคำตอบ ต่อไปข้อ 2 รากที่ 3 ของ 7 คูณรากที่ 3 ของ 8 นะคะ ลองมาถอดค่าดูก่อน 7 เป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วนะคะ ส่วน 8 คือ 2 คูณกัน 3 ตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะสามารถถอดได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าจะถอดรากที่ 3 ต้องใช้ 3 ตัวในการถอด เพราะฉะนั้นเรามีเลข 2 อยู่ 3 ตัว เราถอดได้เป็น 2 นะคะ แล้วก็คูณกับรากที่ 3 ของ 7 คำตอบเราจะตอบแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะไม่ตอบ อันนี้ไม่ใช่นะคะ มันถอดได้เราก็ต้องถอดด้วย ต่อไปตัวอย่างที่ 4 จงทำให้เป็นผลสำเร็จ สังเกตโจทย์ข้อนี้ก็คือมี 2 วงเล็บคูณกันอยู่ ภายในวงเล็บมีการบวกการลบนะคะ สมาชิกในวงเล็บแต่ละตัวนะคะ ตัวหน้าตัวหลัง ตัวหน้าตัวหลังไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้วิธีการคูณกระจายเข้าไปนะคะ เริ่มจาก2รูท3คูณกระจายเข้าไป ก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ2รูท3คูณ3รูท3ต่อไป2รูท3คูณอยู่กับ4รูท7นะคะ สังเกตว่า4รูท7มันติดลบอยู่ ดังนั้นเราก็เลยได้ลบ2รูท3คูณ4รูท7ข้างหน้าวงเล็บแรกตัวหน้าใช้หมดแล้ว ต่อไปใช้ตัวหลังก็คือ4รูท7ไปคูณกับ3รูท3นะคะ แล้วก็4รูท7ไปคูณกับ4รูท7แต่หน้า4รูท7ตัววงเล็บหลังติดลบ ดังนั้นก็ต้องเป็นลบ4รูท7คูณ4รูท7ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด4ชุดนะคะ ที่เราจับคู่คูณกันได้เราก็มาคูณกันแต่ละตัว ตัวแรกก่อนนะคะ2รูท3คูณ3รูท3 2คูณ3เป็น6รูท3กับรูท3ได้3เพราะฉะนั้นเป็นตัวนี้นะคะ ตัวถัดมาเครื่องหมายลบนะคะ2คูณ4เป็น8รูท3กับรูท7เป็นรูท21นะคะ แล้วก็4 3 12 7 3 21ก็12รูท21แล้วก็สุดท้าย เครื่องหมายลบ4 4 16รูท7รูท7ได้7ต่อไป ตัวนี้เป็นตัวเลขธรรมดานะคะ เราก็คูณกันเลย6 3 18 16คูณ7เป็น112นะคะ ส่วนตรงกลางตรงกลางมันจะเป็นลบ8รูท21บวก12รูท21เป็นรูท21ทั้งคู่เลย เพราะนั้นเอาตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายกรณนั้นมาบวกกันลบกันได้เลย ก็จะได้4รูท21นะคะ สรุปคำตอบสุดท้ายสิ่งที่เราเอามารวมกันได้อีกครั้งหนึ่งก็คือตัวเลขกับตัวเลขนะคะ18ลบ12เป็นลบ94ตามด้วย4รูท21ก็จะเป็นคำตอบสุดท้าย แบบนี้นะคะ ต่อไป หน้า 25 หน้านี้เป็นโจทย์นะคะที่ให้เติมเฉพาะคำตอบ อันนี้ครูจะให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะคราวหน้าเดี๋ยวครูจะเฉลยให้ ทีนี้ถามว่าโจทย์แต่ละข้อลองพิจารณาดูว่านักเรียนจะสามารถทำยังไงได้บ้าง ข้อ1เป็นรากที่2หมดเลยนี้เราพยายามถอด ภายในเครื่องหมายกรณนี้ให้เลขมันน้อยลงนะคะแล้วเด็กๆก็จะสามารถที่จะรวมตัวเลขได้ ข้อ2ก็เหมือนกันกับข้อ1ข้อ3นี้เป็นเรื่องของรากที่3เพราะฉะนั้นต้องอาศัย3จำนวนนะคะในการที่จะถอด ข้อ4ก็ได้แหละข้อ5นี้เป็นเศษส่วนนะคะเพราะฉะนั้น ในชีตมันตกไปนิดหนึ่งนะคะตัวกลางนี้เป็น49ส่วน27แล้วก็ตรงนี้เป็น121ส่วน27เหมือนกัน ดูลักษณะเลขแล้วน่าจะถอดรากได้เนาะ ถ้าใครท่องสูตรคูณได้เนี่ยเป็นตัวเลขที่เราคุ้นเคยนะคะ เราก็อย่าลืมว่าถอดแล้วเนี่ยมันเป็นเศษส่วน ดังนั้นเราก็ต้องนำตัวเลขมาลบกันแบบเศษส่วน การลบเศษส่วนก็ต้องทำส่วนให้เท่ากัน แล้วเราค่อยเอาตัวเลขที่เป็นเศษมาบวกลบกันใช่ไหมคะ ส่วนข้อ 1.6 อันนี้เป็นตัวแปรนะคะ ติดตัวแปรอยู่ แน่นอนว่าวิธีการทำโจทย์ที่เป็นบวกเศษส่วน หนูต้องทำส่วนให้เท่ากัน แล้วเอาตัวเลขที่อยู่ตัวเศษนะคะ มาบวกกัน ก็ลองทำตามขั้นตอนกระบวนการทางคณิตศาสตร์ดูนะคะ แต่มันติดตัวแปรก็ไม่เป็นไร เราก็ติดไว้ ส่วนข้อ 2 นะคะเป็นลักษณะโจทย์ที่ครูยกตัวอย่างให้เมื่อกี้ในข้อสุดท้ายนะคะ ก็สังเกตดูว่า มีวงเล็บ2วงเล็บคูณกัน และในวงเล็บนั้นก็มีการบวกการลบอยู่ ดังนั้นนักเรียนก็เลยต้องใช้ลักษณะของการกระจายการคูณนะคะ ให้ครบทั้ง4ชุด เราจึงจะหาคำตอบได้ โจทย์ทั้งหมดนี้มีอยู่ 6 7 8 8 ข้อ ให้นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าครูจะมาเฉลยให้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จบแล้ว